สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนวันนี้หนิงก็พาขึ้นมาชมวิวนะคะ นี่ขอบอกว่า สวยมากเกินคำบรรยายนะคะทุกคน คือหนิงไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะคะ นี่ก็คือต้นไม้ก็คือแข็งนะคะ แข็งเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยนะคะ ทุกคนนี่จ้ะสวยมากนะคะ ทุกคนนี่จ้ะไปชมกันจ้า ทุกคนที่เห็นข้างหลังนะคือต้นไม้นะคะ ทุกคนนี่ ต้นไม้สวยมากนี่ snow cover tree นี่นะคะก็คือ ต้นไม้เขาถูกปกคลุมด้วยหิมะนะคะ ถูกปกคลุมเยอะๆมากก็คือเป็นน้ำแข็งไปเลยนะคะ ทุกคนนี่จ้ะต้นไม้ดูต้นไม้นะคะ ทุกคนนี่คือต้นไม้นะคะ นี่ Amazing Finland นะคะนี่ไปเดี๋ยวหนิงพาชมนะคะ
นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นบรรยากาศแบบว่าขั้วโลกนะคะ ทุกคนขั้วโลกเหนือนะคะก็คือต้นไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วทีนี้เขาจะถูกหิมะปกคลุมจนเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ นี่จ้าก็คือปกคลุมเยอะมากนะคะ สภาพอากาศต้องเหมาะนะคะเขาถึงจะเป็นน้ำแข็งนะคะ นี่จ้าก็คือต้นไม้ก็จะถูกหิมะตกลงมาเรื่อยๆ ถูกหิมะตกลงมาเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะแข็งนะคะ ทุกคนแข็งเกาะติดแน่นเลยนะคะ นี่จ้ะนี่ ก็คือเป็นน้ำแข็งไปเลยนะคะ ก็คือเกาะแน่นไปเลยนะคะ นี่เป็นพุ่มเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ แล้วไม่ร่วงด้วยนะคะ ก็จะละลายช่วงเดือน มีนาเมษาประมาณนี้นะคะ ทุกคนหนิงก็บอกเวลาไม่ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละปีก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะคะ ถ้าอากาศร้อนเร็วก็ละลายเร็วนะคะ ถ้าอากาศร้อนช้าก็ละลายช้านะคะ นี่จ้าเดี๋ยวหนิงจะพาดูนะคะ นี่จ้าก็คือต้นคริสต์มาสนะคะ นี่ ก็คือเขาจะถูกหิมะปกคลุมปกคลุมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือหิมะตกลงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วเขาก็จะจับกันเป็นก้อน จับกันเป็นก้อน แล้วก็จะเป็นน้ำแข็งแล้วก็จะติดต้นไม้เลยนะคะ จะเป็นน้ำแข็งติดกับต้นไม้เลย แล้วเขาก็จะเกาะกับกิ่งไม้เกาะกับอะไรใบไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเกาะกันเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ ทุกคนนี่จะก็คือมหัศจรรย์มากนะคะ ทุกคนนี่ฟินแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์นะคะ นี่คือนะคะทุกคนก็คือ ถ้าอยากมาเที่ยวนะคะ ก็คือถ้าอยากเจอต้นไม้แบบนี้ก็ต้อง มาช่วงเดือนมกรากุมภานะคะ แล้วก็จะต้องขึ้นที่สูงหน่อยนะคะ เช่นลานสกี หรือไม่ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่เขามีเนินสูงหน่อยนะคะ แล้วก็จะเจอต้นไม้แบบนี้นะคะ ซึ่งทางภาคเหนือฟินแลนด์นะคะ ถ้าสนใจมาเที่ยวนะคะ ถ้ามาแล้วมันจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแบบนี้เยอะนะคะ คือทางภาคเหนือฟินแลนด์ก็จะ คือพูดง่ายๆว่าเขตขั้วโลกเหนือนะคะ เขตขั้วโลกเหนือก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็คือต้นไม้ก็จะเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลยนะคะ นี่จ้ะ นี่เขาบอกว่าเกาะแน่นเลยนะคะ ไม่ร่วงด้วยนะคะ ลมแรงแค่ไหนก็ไม่ร่วงนะคะ เกาะแน่นมากนะคะ นี่เขาบอกว่าสวยมาก มหัศจรรย์มากนะคะ ทุกคน นี่จ้า นี่วันนี้ที่หนิงมาถ่ายนะคะ ก็คือมีหมอกเยอะมากนะคะ ที่เห็นไฟเหลืองๆก็คือไฟนะคะ ตรงนี้จะเป็นลานสกีนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานสกีนะคะ หนิงก็มาถ่ายให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาสกีนะคะ ทุกคน แต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวมาถ่ายวิวให้ดูก่อนนะคะ นี่จ้า ตรงนี้ก็จะเป็นลานสกีนะคะ ขึ้นมาสกี ขึ้นมาชม นี่จ้าดูจ้า คือเขาเป็นน้ำแข็งเกาะกันเป็นก้อนเลยนะคะ ติดกับใบไม้กิ่งไม้นะคะ เขาเกาะกับกิ่งไม้นะคะ แล้วก็ต้นไม้ก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะ นี่จ้ะ คือบรรยากาศสวยมากนะคะ นู่นจ้า ปีนี้หนิงก็มาถูกช่วงที่เขาเทศกาลแสงไฟนะคะ นี่นะคะก็คือเดี๋ยวหนิงพาชมเรื่อยๆนะคะ นี่จ้าบรรยากาศแบบฟินมากเลยนะคะ นี่จ้าที่เห็นเป็นไฟเหลืองๆน่ะก็คือไฟลานสกีนะคะ แต่ว่าวันนี้มีหมอกนะคะ ก็เลยเป็นแบบว่ามองไม่ค่อยเห็นชัดนะคะ ต้นไม้ถ้าไม่เข้ามาใกล้ๆก็คือถ่ายได้ไม่ชัดนะคะ นี่จ้าหนิงก็พยายามมาถ่ายชัดๆให้ดูนะคะ นู่นตรงนู้นเขาจะมีไฟนะคะทุกคน นี่จ้าเดี๋ยวหนิงจะพาไปดูไฟด้วยนะคะ นี่จ้า คือไฟลานสกีนะคะ Polar Night Light Festival นะคะ ก็คือจะเป็นของลานสกีลูกาสกีรีสอร์ทนะคะ ที่ฟินแลนด์นะคะ ก็1ปีจะมีครั้งเดียวนะคะ ที่เขาจะจัดไฟแสงไฟอะไรประมาณนี้นะคะ นี่จ้า สวยมากนะคะ หนิงก็กลัวไอ้นี่นะคะ ถ้าร่วงใส่หัวนี่ก็เจ็บอยู่นะคะ ทุกคน เพราะว่าเขาเป็นน้ำแข็งไปเลยนะคะ นี่จ้าต้นไม้แห่งขั้วโลกเหนือนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เหมือนเมืองในเทพนิยาย เหมือนเมืองในสวรรค์เลยนะคะ ทุกคน หนิงว่าเขาเหมือนเมืองในสวรรค์มากกว่านะคะ ทุกคนดูจ้ะ นี่ ก็คือสวยงามมากนะคะ สวยงามแบบหนิงก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายให้ฟังยังไงนะคะ ก็คือให้ภาพบรรยายนะคะ นี่จ้ะหนิงรู้แต่ว่ามันสวยนะคะ แล้วหนิงก็หลงไหลมากนะคะ หนิงก็จะหลงไหลในธรรมชาติมากเลยนะคะ นี่จ้ะ นี่เดี๋ยวหนิงจะพาไปดูอีกฝั่งนะคะ นี่จ้ะ คือฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งที่เขาให้คนใส่ ที่เขาให้คนเดินเล่นนะคะ ก็คือลานสกีตรงนี้นะคะ ทุกคนก็คือสามารถมาสกีได้ แล้วก็นักท่องเที่ยวสามารถมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกับต้นไม้น้ำแข็งนะคะ นี่จ้ะ คือภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกว่า snow covered tree นะคะ ก็คือมันจะเป็นแหล่งสกี แล้วเขาก็จะมีให้ใส่ มีกิจกรรมหลายอย่างนะคะ มีให้สกี แล้วก็มีใส่รองเท้าหิมะนะคะ เดินป่าชมป่าชมธรรมชาตินะคะ มีขับมอเตอร์ไซค์หิมะ มีเล่น เขาเรียกว่าอะไร นู่นจ้ะทุกคนก็จะมีสกีลิฟต์นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ที่ให้นั่งแล้วก็เหมือนของเด็กเล่นนะคะ ถ้าลานสกีปิดก็จะมีเหมือนมอเตอร์ไซค์เล็กๆนะจ๊ะหนิงก็บอกไม่ถูกนะคะว่ามันคืออะไร ให้ขับลงไปนะคะ คือมีกิจกรรมหลายอย่างให้เล่นนะคะ ตรงลานสกีนะคะ นี่จ้าเดี๋ยวหนิงจะพาไปชม ตรงที่เขาให้เดินชมป่าชมธรรมชาตินะคะ ทุกคน ขอบอกว่าสวยมากนะคะ ทุกคน ห้ามพลาดเลยนะคะ คลิปนี้คือเป็นคลิปที่สวยมากนะคะ นี่จ้าตรงนู้นก็จะเป็นที่เขาเป็นที่เดินชมป่านะคะ พูดง่ายๆก็คือเราสามารถใส่รองเท้าหิมะ แล้วก็เดินชมลงไปในป่าแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหนิงพาไปนะคะ ทุกคน นี่จ้ะไปเรื่อยๆจ้ะทุกคนหนิงต้องระวังคนที่เขาสกีด้วยนะคะ คนที่เขาสกีเขาก็ต้องระวังเราด้วยนะคะ เดินได้นะคะ ทุกคนเดินได้แต่ว่าเราก็เดินตรงขอบนะคะ ตรงขอบขอบเลี่ยงๆไปนะคะ นี่จ้ะคนที่เขาสกีเขาก็สามารถเบรกได้นะคะ เขาก็ระวังเราเหมือนกันนะคะ เราก็ระวังเขาเหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าหมอกหนามากนะคะ หนิงมาช่วงนี้คือหมอกเยอะมากนะคะ คือช่วงนี้นะคะ นี่จ้าเดี๋ยวหนิงพาเดินชมธรรมชาตินะคะ คลิปนี้ เดินชมธรรมชาติแล้วหนิงก็จะพาไปเดินชมไฟนะคะ นี่จ้าที่ตรงนี้เห็นไหมคะ ป้ายตรงนี้เขาก็จะบอกว่า เป็นที่เดินของใส่รองเท้าหิมะนะคะ แล้วก็เดินชมธรรมชาตินะคะ นี่จ้ะ นู่นจ้ะเห็นไฟไหมคะแวบๆเดี๋ยว Ning พาเข้าไปดูนะคะ นี่จ้าเขาก็จะ มีทางให้เราลงไปนะคะ นี่โอ้ขอบอกว่าสวยมากนะคะ นี่จ้ะ บรรยากาศแบบ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ Ning มารอบนี้เจอนักท่องเที่ยวต่างชาติ เยอะนะคะ คือเขามาเล่นสกีนะคะ แล้วทีนี้เขาก็มาถ่ายรูปถ่ายอะไรกันนะคะ นี่จ้ะ นี่ ดูแสงไฟนะคะ ทุกคนเดี๋ยว Ning จะพาไปดูแสงไฟนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน นี่จ้าก็คือ สวยงามมากเลยนะคะ นี่เขาก็มาเดินถ่ายรูปกันนะคะ นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวมาเล่นสกี เขาก็มาแบบ Ning นี่แหละค่ะ ก็คือมาเล่นสกีแล้วก็ มีเวลาว่างแล้วก็มาเดินถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ คือมาถ่ายรูปกับธรรมชาตินะคะ นี่จ้ะ นี่จ้าก็จะอยู่ข้างลานสกีนะคะ คือตรงนี้เขาก็ ไอ้นี่นะคะเขาก็ทำเป็นแหล่ง ให้นักท่องเที่ยวได้เดินนะคะ
ทุกคน สวยเกินบรรยายนะคะ ทุกคนนี่ Ning ก็ขอเข้ากล้องนะคะ ทุกคนนี่ เพราะว่ามันสวยมากนะคะ ทุกคนเราต้องถ่ายรูป คู่นะคะ ทุกคนคู่กับธรรมชาติสวยๆนะคะ นี่จ้า ใครอยากมาเที่ยวนะคะ ใครอยากมาเที่ยว เชิญได้เลยนะคะ นี่ ว้าว Amazing in Finland นะคะ ลมแรง ลมแรงนะคะจ้ะ ไปจ้ะทุกคน Ning พาเดิน จะเดินลื่นไหมเนาะ โอ้โห วันนี้มีหมอกนะคะ ทุกคนถ้าวันนี้ไม่มีหมอกนะคะ ก็คือจะชัดมากนะคะ ภาพ โอ้โห สวยนะคะ สวยมาก มากถึงมากที่สุดนะคะ นี่จ้ะ ไปจ้ะ โอ้โห โอ้ยทุกคน ทุกคน นี่นะคะ ก็คือ ตรงนี้ก็คือ โอ้โอ้โอ้ เขาไม่ได้สั่งสกีนะคะ เราก็เดินมา สำหรับคนเดินนะคะ โอ้ นี่ โอ้ สวย ว้าว สวยมาก คน หนิงบอกเลยว่า Amazing มากนะคะทุกคน นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวฟินแลนด์นะคะทุกคน คือฟินแลนด์มีอะไรที่แบบว่ามหัศจรรย์นะคะทุกคน นี่ ต้นไม้นะคะทุกคน อันนี้คือต้นไม้นะคะ ทุกต้นไม้ทุกต้นเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ นี่จ้า คือสามีหนิงก็ชอบพามาเปิดหูเปิดตาชอบพามาเที่ยวนะคะ นี่หนิงก็ เก็บภาพมาฝากนะคะทุกคน นี่ นะคะ สวยมาก ตรงนี้เขาจะให้คนเดินนะคะ ก็คือเป็นที่ให้คนเดินเล่นนะคะ ทุกคน นี่ คือเดินชมวิวนะคะ เพราะว่า ธรรมชาติที่นี่มันก็สวยนะคะ นี่จ้ะ คนที่สกีไม่เป็นก็มาได้นะคะ ทุกคน นี่มาชมวิวจ้ะ นี่ แต่ว่ามันก็อยู่ข้างบนลานสกีนะคะ นี่ จ้า สวย ทุกคน บรรยากาศแบบว่าสวยมากนะคะ นี่ ไปจ้ะ ไปต่อไปต่อนะคะ คือวันนี้หมอกหนามากนะคะ นี่ มันก็เลยได้ภาพที่แบบว่า ยังไงล่ะ ไม่ค่อยชัดเนาะ นี่ หมอกหนามาก หนามากจริงๆนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ หนิงชอบนะคะ ทุกคน หนิงชอบบรรยากาศ สวยๆ หนิงชอบ บรรยากาศฟินแลนด์มากเลยนะคะ เพราะว่าเราได้เปิดหูเปิดตานะคะ นี่ คือถ้าเราได้ไปสัมผัสได้ไปเจอนะคะ เราจะมีความรู้สึกว่า มัน Amazing มากเลยนะคะ นี่ ไปจ้าทุกคน ไปชมกันจ้า นี่นะคะทุกคน บรรยากาศนะคะ มาที่นี่นะคะ ถ้าท้องฟ้าเปิดนะคะ ก็มีแสงเหนือนะคะทุกคน ขอบอกเลยว่าน่าเที่ยวน่าเที่ยวนะคะ นี่มีแสงเหนือให้ชม มีบรรยากาศแบบมหัศจรรย์นะคะ ทุกคน นี่บอกเลย นี่นะคะก็คือ ช่วงนี้ก็คือหนิงมาก็คือท้องฟ้าปิดนะคะ ก็คือแสงเหนือก็ไม่ได้เห็นนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ นี่ สวยนู่นให้ดูสกีลิฟต์เลื่อนผ่านนะคะ สกีลิฟต์ที่ เขาเล่นสกีกันนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ ไปเดี๋ยวหนิงพาบุกป่านะคะ ทุกคน หนิงพาบุกป่าหิมะจ้ะพี่น้อง นี่ ไปจ้า บุกป่าหิมะกันนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่ ปกติถ้าเด็กวัยรุ่นนะคะ เขาเล่นสกีกันนะคะ เขาก็จะลงตามเขาตามแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เขาให้คนเดินนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวนิ้งจะพาไปดูไฟนะคะ นี่ โอ้ดูต้นไม้น่าสงสาร โอ้โอ้โอ้ย ขึ้นได้ไหมนี่ โอ้ ไปจ้าทุกคน โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเขาสกีมานี่หว่า ดูทุกคน ตรงนู้น นะคะ ฮะ โอ้ พาบุกป่าหิมะ นี่จ้ะ
นี่จ้าทุกคนถึงแล้วตรงไฟนะคะ ไฟสวยมากเทศกาล แสงไฟที่ลานสกีนะคะ นี่1 ปีมี ครั้งเดียวนะคะเขาจัดขึ้น ก็จะมีประมาณ1 อาทิตย์นะคะ นี่จ้าเขาก็จะมีไฟสวยงามแบบนี้นะคะ นี่จ้าก็จะเป็นเทศกาลของลานสกีที่รูกาสกีรีสอร์ทนะคะ นี่จ้าก็จะมีแห่งเดียวนะคะที่เขาจัดแบบนี้ ที่ฟินแลนด์นะคะ นี่จ้าเดี๋ยวหนิงจะพาชมคลิปหน้าเต็มๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงแสงไฟตรงนี้นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าหนิงพาชมเต็มๆนะคะ นี่จ้าหนิงก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆจ้าเจอกันคลิปใหม่นะคะ นี่จ้าคลิปหน้าเดี๋ยวหนิงพาชมตรงนี้เต็มๆเลยนะคะ แสงไฟนะคะ นี่จ้า Thank you for watching. See you next video. นี่จ้า เดี๋ยวมาชมกันต่อคลิปหน้าจ้า